โตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ
จโนโกตระภูปโยประโตอปโยประโตปปะกัมมโนอปปะกัมมโนนิยโต
นิยโตปฏิปัน
นาโกปเรติโตอะระหะอะระหะตายปฏิปันโนปุคโรอุปรปฏิสัจจิกตปรมาเตนะติอมันตโยสัจจิกโต
ปรมัต
โตตโตโสปุคโรอุปรปฏิสัจจิกตปรมาเตนะตินะเหวังวัตเปอาชานะหินิกหังหันติปุคโรอุปรปฏิสัจจิกตปรมาเตนะเตนะวัต
ตาเรวัต
ตเปโยสัจจิกโตปรมาโตทัตโตโสปุคโรอุปรปฏิสัจจิกตปรมาเตนะติมิจฉาเยกิติกุสารธรรมสัพเพเตกุสารมุราเยว
วาปนา
กุสารมุราสัพเพเตธัมมากุสารเยเกเจกุสารธัมมาสัพเพเตกุสารมูเลนะเอกมูราเยวะปนากุสารมูเลนะเอกมูราสัพเพเต
ธัมมากุสลา
เหตุปัจจโยอารมณปัจจโยอธิปติปัจจโยอนันตรปัจจโยสมานันตรปัจจโยสหสัตตปัจจโยอัญญมัญญปัจจโยนิจยปัจจโย
อุปนิ
สยปัจจโยปุเรชาตปัจจโยปัจฉาชาตปัจจโยอาเสวนาปัจจโยกัมมปัจจโยวิภาคปัจจโยอาหารปัจจโยอินทริยปัจจโย
ชนะปัจจโยมาคปัจจโยสัมปยุตตปัจจ
โยวิปยุตตปัจจโยอัตถิปัจจโยนัตถิปัจจโยวิคตปัจจโยอวิคตปัจจโย
พิจารณาผ้าบังสุกุลครับ
อนิจจวัตสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาชิตวานิโรชันติเทสังโอปัสสโมสุโข อนิจจวัตสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาชิตวานิโรชันติเทสังโอปัสสโมสุโข อนิจจวัตสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาสิตวานิโรชันติเตสังอุปัสสโมสุโข
สา
ที่ตายไปแล้วก็บ่อาจจะฟื้นคืนมาได้เพราะ ความตายเป็นของธรรมชาติ คือเมื่อมีเกิดก็ย่อมมีความแก่ และก็เจ็บ ตายไปเป็นธรรมดา บ่มีไผที่ไหนจะล่วงพ้นสิ่งนี้ไปได้สักคน เมื่อเป็นเช่นนี้แล้วท่านที่ล่วงลับดับขันไปแล้วทางที่ดีที่สุด ที่จะช่วยเหลือท่านได้ก็คือการทำบุญ ฟังเทศน์อุทิศส่วนกุศล ไปหาท่านเท่านั้น ดังที่ท่านเจ้าภาพได้กระทำอยู่นี่ นอกจากจะเป็นวิธีที่ดีและถูกต้องตามหลักพระพุทธศาสนา แล้วยังได้ชื่อว่าเป็นผู้ที่กตัญญูกตเวทิตาธรรม ซึ่ง นักปราชญ์ได้สรรเสริญว่าเป็นคนดี ผู้ตอบแทนพระคุณท่าน ดังนี้ วันนี้ก็เป็นคืนที่สาม เป็นคืนสุดท้าย ที่เราจะได้หัตถกรรมบำเพ็ญ ส่วนบุญส่วนกุศลไปหาแม่บัวคำอินคำอาตมาก็ได้นำพระธรรมเทศนา เรื่องสัพพตุหรือว่าตุร้อยแปด แบบพื้นเมือง ซึ่งเป็นคำสั่งสอน ของพระ สัมมาสัมพุทธเจ้ามาเทศมาเทศนาเล่าสู่ นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สังฆาลาปะลามาตุกาติโดราโส ทะโวโดราสปุเรสะตั้งหลายตั้งยิ่งใจหนุ่มแก่ตั้งพ่อแม่เอาอา ร่วมถึงสันตาตัวนาแถมผู้ปารุกลานปอน้อยปอนานพ่ออาจารย์เป็นเขาปออุ้ยแม่เท่าลูกเต้าวงศานั้นเล่าเท่าแก่ศรัทธา พี่น้องอาวอาบ้านเหนือบ้านใต้พ้องก็อยู่ไกลพ้องก็อยู่ไกลแต่ว่าจิตใจบ่ไกลกันสักหน่อยผูกพันวันห้อยบ่ถอยบ่หน ยามอยู่ยังคนมนุษย์ลมใจแม่บัวคำอินคำนิใจหากเป็นคนดีมีใจอารีเอื้อเฟื้อใจเรือพลิกมีเฮือนเหือเกลือมีเฮือนไตโบราณว่าไว้ จิ้นไปป่ามากำโอปุจาหวานเหมือนน้ำอ้อยบ่ขมผัดดอยเหมือนบ่หอยน้อยจ้าบ่ว่ากิ่งหาเตะมาดายอความดีไหลก็เรือปันลนากูพ่อแม่สตาวายกมอข้าวต้มหวานกายเป็นส้มกินบารำไป ขอจารณัยไว้เพียงเต่าเอก่อนและนาพ่อแม่สัตตาเอา
ราชากัปปะละราชาทาลานิจิลิคุปิทิธานา อาวาสลากาปิตามาตากุปะกาลาเทวาโมทันตุตัสสมาตุมหิหิอนุโมธรรมานา ฟังลาปุงเทพเต้าอันอยู่เขตด่านดาวคงไก่แผ่นดินไก่อากาศกว้างโลกจักรวาลไปปันนมแผ่นดินกลมโททุกดาว คงเขตเต้าด่านดงลีอันอยู่ในนาทีนานน้ำทุกเถื่อนทำสลีตั้งเส้นยาและวันลีตั้งสิริปปะเตอสุเลมากมวลมีตั้งกุมพันคันทักพยักมาเหสีเตระอเวจีลาจุมบานจัตุโลกองค์คันจอมเจียงเต้าที่ราชองอินอมมาลินชั้นฟ้า สักกามาวาจาระอันเจิญมาโตตังปวงสุสาระสะแต่ถึงพมมนมากทลาโตเต้าเนวสัญญาณ อันเจิญปัตตานุโม
พ่อเลี้ยงวงใหญ่ นะครับแม่ทาวงใหญ่นะครับเป็นเจ้าภาพ นะครับพร้อมทุกหลานทุกท่านนะครับก็ขอกราบขอบพระคุณแขกผู้เกียรติทุกท่านนะครับจะ